เอ้าป๋าสวัสดีครับ
นะครับ
โอ้ได้เจอป๋านะครับ อันนี้ป๋าอดุลนะครับ เป็นพนักงานขับรถนะครับ ของบริษัทใจเราครับ ก็ วันนี้นะครับในนามบริษัท World Tractor นะครับ มีกิจกรรมดีๆ มาดูแลลูกค้าเป็นพิเศษนะครับ ก็คือกิจกรรม World Tractor Care นั่นเองครับ วันนี้ผมพาทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทีมช่างบริการนะครับ ฝ่ายขายแล้วก็รวมถึงฝ่ายบริหารด้วยนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่หน้างานจริง แล้วก็มาตรวจเยี่ยมลูกค้าพร้อมกับเช็คเครื่องจักรให้ลูกค้านะครับ ทุกระบบนะครับ จบที่ World Tractor นะครับ ป๋าดุลทำงานที่นี่มานานหรือยัง
นานแล้วครับ
จะ
3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปีอ๋อก็ขับรถขุด
ครับครับรุ่นนี้มาตั้งแต่3 ปีแต่เป็นในเบอร์43
ตั้งแต่รถมาใหม่ๆเลยไหมป๋า
ครับ
ครับ ตอนนี้รถคันนี้นะครับ ใช้ไปประมาณ 9,000 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ป๋าดูแลรักษาเครื่องจักรดีมาก แล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ มีปัญหาจุกจิกอะไรไหม
ไม่ค่อยมีครับมันก็เป็นเรื่อยๆของมันนั่นแหละ
ทำงานเป็นไงบ้างประสิทธิภาพการใช้งานโอเค
มันเร็วมันแรง
มันเร็วแรง
ครับ
อันนี้คืองานลักษณะงานเป็นงานอะไรครับเนี่ย
งานหินครับ
หินเลย
อันนี้หินใหญ่
หินใหญ่ประหยัดน้ำมันไหมครับ
ประหยัดนะครับเราจะทำงานเต็มๆวันนะครับได้2 วัน
ครับ วันนี้ป๋าอยากจะฝากอะไรให้คนที่กำลังจะตัดสินใจใช้บริการ World Tractor ดูไหมครับ
ใช้ไปเลย <laughs> ไม่พูดได้แค่นี้เลย
ใช้ไปเลยเราดูแลอยู่แล้ว โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับ World Tractor Care ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ